สวัสดีค่ะ ถึงช่วงนี้เนี่ย Fitness จะปิด แต่เราอยากให้ไขมันของเราเพิ่มขึ้นมานะคะ เราใช้เวลานี้เนี่ยมาฟิตหุ่นอยู่ที่บ้านแล้วก็ลดพุงกันดีกว่าค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะดาวมีท่าออกกำลังกายลดพุงลดเอวอยู่ที่บ้านค่ะ ที่ไม่ต้องใช้อุปกรณ์อะไรเลยนะคะ และคุณสามารถยืนทำตามได้ทั้งหมดเลยค่ะสำหรับใครนะคะที่ไม่อยากทำท่าครันช์คลิปนี้สำหรับคุณเลยค่ะ เพราะว่าเราจะทำแบบยืนนะคะ จะไม่เจ็บหลังแน่นอนนะคะ ซึ่งในช่วงที่เราออกกำลังกายลดพุงเนี่ยการกินสำคัญมากเลยนะคะ ซึ่งนอกจากที่เรากินคลีนแล้วเนี่ยถ้าเราอยากได้ประโยชน์ดีๆจากผักผลไม้แบบง่ายๆ แล้วก็เรียกความสดชื่นในการออกกำลังกายเนี่ยดาวแนะนำให้สายเฮลตี้อย่างเราเนี่ยห้ามพลาด นี่เลยค่ะ เป็น Tipco Less Sweet นะคะ น้ำผักผสมน้ำผลไม้รวม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นสูตรหวานน้อยนะคะ ซึ่งกล่องนี้เนี่ยเต็มไปด้วยคุณประโยชน์จากผักแล้วก็ผลไม้รวมค่ะ แล้วก็เป็นสูตรหวานน้อยด้วยนะคะ แต่ถึงแม้หวานน้อยแต่อร่อยมาก เราต้องไปลองค่ะ โอเคค่ะ เรามาเริ่มออกกำลังกายกันเลยนะคะสำหรับท่าแรกของเราเนี่ยค่ะ ก็จะเป็นท่า high knee นะคะ to elbow เอาศอกของเราเนี่ยค่ะ แตะนะคะ สลับกัน ยกขึ้นมา บิดตัวเล็กน้อยนะคะ ท่านี้ได้หน้าท้องล่างบนแล้วก็ข้างด้วยนะคะ หายใจออกทุกครั้งที่เรายกขาขึ้นมาค่ะอีกห้าวินาที โอเคค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นท่า ab twist นะคะ จากนั้นลงไปเป็นท่า squat นะคะ สลับกันแบบนี้ค่ะ ไป ลงไป บิดซ้าย ขวา ดีมากค่ะ เกร็งหน้าท้องด้วยโอเค ต่อไปนะคะ เราจะยกข้างๆ หนึ่ง สอง จากนั้นสลับ นี้นะคะ ท่านี้ได้หน้าท้องข้างๆ แล้วก็แถมต้นขาด้วยค่ะทรงตัวดีๆโอเค ต่อไปนะคะ knee drive แบบนี้ค่ะ เตรียมพร้อมนะคะ ไปเลยเก่งหน้าท้องยกเข่าขึ้นมา อย่าลืมหายใจออกทุกครั้งที่เราออกแรง โอเคค่ะ และท่าสุดท้ายของเรานะคะ เป็นท่า knee tuck jump นั่นเองนะคะ ก็จะเป็นท่านี้ค่ะ พร้อมนะคะ ไปเลย อย่างนี้ค่ะ ค่อยๆกระโดดนะคะ เวลาลง ลงด้วยปลายเท้า โห ท่านี้ได้ทั้ง cardio แล้วก็หน้าท้องนะคะ นิดเดียว สุดท้าย โอเค เสร็จกันไปแล้วค่ะ หลังออกกำลังกายอย่าลืมดูแลตัวเองด้วย Tipco Less Sweet นะคะ ซึ่งได้ประโยชน์เต็มๆเลยจากน้ำผักแล้วก็ผลไม้หลากสีค่ะ และยังไม่พอนะคะ สูตรนี้เนี่ยเขาไม่มีการเติมน้ำตาลทรายหรือว่าเติมสารให้ความหวานนะคะ ก็คือเราหมดห่วงในเรื่องนี้ได้เลย และยังไม่พอนะคะ มีวิตามิน A บี สอง C แล้วก็ E สูงด้วย และสำหรับใครนะคะที่กินคลีนเนี่ยก็สามารถกินได้แบบไม่ต้องรู้สึกผิดค่ะ เพราะว่ากล่องนึงเนี่ยมีแค่ หกสิบ แคลเท่านั้นเองนะคะสำหรับใครที่สนใจเนี่ยก็สั่งซื้อได้ที่ เซเว่น อีเลฟเว่น นะคะ ที่ Lotus Top หรือว่า Makro ได้เลยนะคะ แต่วันนี้เราไปก่อนค่ะ เดี๋ยวยังไงเราเจอกันในคลิปต่อไปนะคะ บ๊ายบายค่ะ อย่าลืมไปซื้อมาดื่มด้วยนะคะ